สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเราอยู่กับนี่นะครับเกาทัณฑ์รันทดสุดยอดศัสตราวุธตอนที่สี่ของอุนสุ่ยอันนะครับแล้วก็เป็นผลงานการแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าแป๊ะโชว้ปวยนั้นรอเฮ้งเซียวเจี๊ยะอยู่ที่ถนนหน้าตำหนักของจูกัวซินแสและเฮ้งเซียวเจี๊ยะก็ได้ยิ้มแย้มทักทายไปว่าพี่รองเรามาต่อตรงนั้นเลยครับคำถามแรกที่แป๊ะโชว้ปวยถามก็คือว่าท่านยังเป็นพี่น้องของข้าอยู่หรือไม่เป็นคำถามที่รวบรัดชัดเจนว่าเฮ้งเซียวเจี๊ยะนั้นตั้งตัวเป็นมิตรหรือศัตรูคำถามที่ตอบยากเช่นนี้เฮ้งเซียวเจี๊ยะขอถามก่อนว่าท่านทรยศต่อพี่ใหญ่จริงหรือไม่เท่ากับเป็นการตอบว่าถ้าท่านทรยศท่านก็เป็นศัตรูเฮ้งเซียวเจี๊ยะรู้ว่าแป๊ะโชว้ปวยนั้นกระทำสิ่งใดย่อมคิดมาแล้วจึงเตือนไปว่าต่อให้ท่านเป็นคนชาญฉลาดแต่ก็อย่าถลำลึกไปมากกว่านี้เลยสองเสาหลักของหอลมพิรุณโปรยต้องแตกหักกันตรงนี้เลยหรือไม่แป๊ะโชว้ปวยหากจะลงมือก็เกรงว่าถนนเส้นนี้เป็นทางสาธารณะผู้คนขวักไขว่และตนก็เพิ่งโค่นโซมั่งจิ้มมาหากลงมือไปคนทั่วไปย่อมไม่เห็นด้วยต่อการกระทำของตนแน่นอนไหนจะเบื้องหลังถนนเส้นนี้ก็คือตำหนักของจูกัวซินแสอีกด้วยแต่คนทั้งถนนก็ไม่สามารถมีน้ำหนักเท่าคนผู้หนึ่งที่นั่งดีดพิณอยู่ระหว่างคนสองคนก็คือมือปราบอันดับหนึ่งของแผ่นดินบ่อเชงก่อนที่แป๊ะโชปวยและเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยจะมายืนอยู่บนถนนสายนี้ได้บ่อเชงก็ได้นั่งดีดพิณอยู่ก่อนแล้วย่อมได้ยินเรื่องที่ทั้งสองนั้นคุยกันแป๊ะโชปวยเองก็รู้จากชัวเกียว่าไม่ว่ากระทำสิ่งใดอย่าล่วงเกินจูกัวซินแสเด็ดขาดมิฉะนั้นความยุ่งยากลำบากจะติดตามมาอีกมากดังนั้นต่อให้เฮ้งเสี่ยวเจี๊ยกล่าววาจาเช่นไรก็ได้แต่อดกลั้นไว้ให้มากเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยถามถึงความจริงเรื่องโซมั่งจิ้มและเอี้ยบ่อเสียว่าเป็นตายร้ายดีเช่นไรแต่แป๊ะโชปวยกลับอ้างถึงความลับของฟ้าไม่สามารถบ่งบอกออกไปได้เฮ้งเสี่ยวเจี๊ยก็ต่อว่าแป๊ะโชปวยว่าพอมีอำนาจเข้าหน่อยก็คิดว่าจะพูดอะไรก็ได้เหรอแป๊ะโชปวยก็กล่าวว่าที่เฮ้งเสี่ยวเจี๊ยทำมาเป็นล้างแค้นให้กับโซมั่งจิ้มนั้นเป็นเพราะว่าจริงๆก็อยากได้อำนาจของหอลมพิรุณโปรยเหมือนกันเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยคล้านที่จะพูดกับคนเช่นนี้แล้วความเงียบของคนทั้งสองทำให้เสียงพิณของบ่อเชงดังชัดขึ้นมาบ่อเชงกล่าวทักทายต่อคนทั้งสองแป๊ะโชปวยและเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยก็คำนับตอบบ่อเชงเอ่ยว่าท่านอานั้นเห็นด้วยกับหัวหน้ารักษาการที่เปิดการเจรจา ในครั้งนี้จึงให้ใช้สถานที่หน้าตำหนักเช่นนี้เมื่อครู่ถ้าท่านทั้งสองคนต่อสู้กันจริงๆก็คงจะผิดวัตถุประสงค์ของท่านอาแล้วบ่อเชงจงใจกล่าวคำว่าหัวหน้ารักษาการเป็นการย้ำว่าแปะโชป่วยนั้นยังไม่ใช่หัวหน้าที่แท้จริงแปะโชป่วยเอ่ยว่าเมื่อครู่ที่มันบอกว่าเรานั้นเป็นคนสั่งให้มันไปสังหารจูกัวสินแสนั้นไม่เป็นความจริงขออย่าได้หลงเชื่อบ่อเชงตอบว่าเอาไว้ให้ข้ากับท่านอาใช้วิจารณญาณก็แล้วกันเฮงเสี่ยวเจี๊ยไม่ได้โต้ตอบสิ่งใดสักคำทั้งปองงูและปึงหึงเซี่ยวก็เข้ามาสมทบร้องว่าทำไมเฮงเสี่ยวเจี๊ยไม่บอกไปล่ะว่าแปะโชป่วยนั้นบงการเรื่องที่เกิดขึ้นกับหมู่คณะสร้างฝันเสี่ยงกอยีที่อยู่หลังแปะโชป่วยก็ร้องว่าเรื่องนี้พวกท่านเจดีงวงช้างอ้างกระทำการเองต่างหากเฮงเสี่ยวเจี๊ยโบกมือห้ามเอ่ยว่าพี่รองท่านทำร้ายพี่ใหญ่ใช่หรือไม่เอาเอียงอีอีตอบแทนว่าในหอลมพิรุณโปรยนั้นมีคนก่อการขึ้นและโซมั่งจิมก็มีอาการทางสมองหายตัวไปแค่แปะโชป่วยนั้นควบคุมสถานการณ์ได้แค่นั้นเองปึงหึงเซี่ยวเอ่ยว่าพูดเองเออเองก็ได้ก็ไม่ต้องถามอะไรกันแล้วแปะโชป่วยโบกมือห้ามบ้างเอ่ยว่างั้นเราสองคนเป็นศัตรูกันหรือยังเฮงเสี่ยวเจี๊ยตอบว่าเอาไว้ให้ได้พบตัวโซมั่งจิ้มและได้คำยืนยันก่อนว่าแปะโชป่วยไม่เกี่ยวข้องเพราะโซมั่งจิ้มนั้นมีบุญคุณและยามนี้โซมั่งจิ้มลำบากพี่น้องที่ดีก็ควรจะต้องช่วยเหลือแปะโชป่วยตอบว่าเจ้าก็อยากเป็นวีรบุรุษข้าก็เป็นแค่คนร้ายแต่ข้าขอถามหน่อยว่าบิดากับพี่สาวของเจ้านั้นสบายดีไหมเฮงเสี่ยวเจี๊ยสีหน้าเปลี่ยนไปบ่อเช้งถามว่าเกิดอะไรขึ้นแปะโชป่วยตอบว่าไม่มีอะไรก็แค่ถามสารทุกข์สุขดิบของครอบครัวของมันเท่านั้นเฮงเสี่ยวเจี๊ยเอ่ยว่าตลอดเวลาข้าคิดตลอดว่าจะมีใครร่วงรู้ถึงเรื่องครอบครัวของข้าบ้างที่แท้ท่านอาศัยข้อมูลจากหอขาวในหอลมพิรุณโปรยบิดากับพี่สาวของข้าอยู่ที่ใดแปะโชป่วยหันไปทางบ่อเชงเอ่ยว่าคนเขาถามไถ่ปกติมากล่าวหากันแบบนี้ได้อย่างไรข้าต้องขอตัวไปก่อนดีกว่าฝากความเคารพไปยังท่านจูกัวสินแสด้วยแล้วมันก็พาคนเดินจากไปผู้ใดที่ได้ยินก็ย่อมเข้าใจข้อความของแปะโชป่วยแล้วว่าความจริงนั้นเป็นเช่นไรวัตถุประสงค์ที่แปะโชป่วยนัดเฮงเสี่ยวเจี๊ยมาในวันนี้ก็เพียงต้องการที่จะแจ้งว่าบิดาและพี่สาวของเฮงเสี่ยวเจี๊ยนั้นอยู่ในมือของแปะโชป่วยเฮงเสี่ยวเจี๊ยจะคิดทำสิ่งใดก็ต้องระงับไว้ก่อนคิดให้ ดีๆก่อนและแปะโชป่วยก็กล่าวกับสมุนข้างกายว่าเฮงเสี่ยวเจียนั้นคงจะไม่หยุดง่ายๆส่งของสองสิ่งไปให้มันดูเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูก็แล้วกันบ่อเชงกล่าวกับเฮ้งเสี่ยวเจียว่าเรื่องของครอบครัวเฮ้งเสี่ยวเจียนั้นให้ตนเป็นคนช่วยเหลือเธอเฮ้งเสี่ยวเจียตอนแรกก็ปฏิเสธบอกว่าเป็นเรื่องภายในแต่บ่อเชงยืนยันว่าด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวพันกันดังนั้นอย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในจนเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยยินยอมรับการช่วยเหลือครั้งนี้ครั้งเดียวจบคำที่สิวแนหวยตุยเมียก็พากันเข้ามาเห็นด้วยที่จะช่วยเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยปึ้งหึงเซี่ยวกับถังตองงูเห็นคนที่ยิ่งใหญ่วางแผนอะไรกันตนก็เริ่มวางแผนที่ยิ่งใหญ่บางอย่างเช่นกันแปะโชป่วยนั้นไม่ได้กลับไปที่หอลมพิรุณโปรยในทันทีแต่มันนำคนสนิทสองคนคือเนี่ยห่อกับสุนหือไปยังเหล่าซาฮะเพื่อพบคนผู้หนึ่งการพบคนผู้นี้นับว่าเป็นความลับคนในห้องชั้นบนที่รอคอยอยู่กลับเป็นผู้นำอันดับสามของเมืองหลวงเต็กป่วยเกียเต็กป่วยเกียนั้นนั่งรอแต่ก็ยังก้มหน้าดูจี้หยกที่ห้อยคออยู่คล้ายไม่สนใจกับการมาของแปะโชป่วยแปะโชป่วยกล่าวทักทายเต็กป่วยเกียว่าเป็นหัวหน้าตึกหกขุนครึ่งเต็กป่วยเกียรีบปฏิเสธว่าเป็นแค่รักษาการแปะโชป่วยตอบว่าข้าบอกให้ท่านเป็นท่านก็ต้องได้เป็นเต็กป่วยเกียเอ่ยว่าท่านเป็นหัวหน้าหอลมพิรุณโปรยไม่ใช่หัวหน้าตึกหกขุนครึ่งแล้วแปะโชยป่วยก็ใช้ดัชนีจี้ใส่หยกของเต็กป่วยเกียจี้หยกพันแตกเป็นผุยผงเต็กป่วยเกียถึงละสายตามองแปะโชป่วยแปะโชป่วยเอ่ยว่าลุยซุ่งตายแล้วลุยตงเทียนถูกกูควบคุมไว้ลุยมีทรยศจะมีใครเหมาะสมเท่าท่านอีกเต็กป่วยเกียตอบว่าลุยซุงไงแปะโชป่วยกล่าวว่าไม่ได้หรอกนางเป็นสตรีในฐานะของหัวหน้าหอลมพิรุณโปรยอยากให้ท่านเป็นท่านก็ต้องเป็นไม่ต้องห่วงว่าที่ทางหอเคยโจมตีตึกหกขุนครึ่งนั้นเป็นความต้องการของโซมั่งจิมคิดว่าหากชี้แจงเหมาะสมคนของตึกหกขุนครึ่งย่อมเข้าใจและการนัดพบพูดคุยในวันนี้ถือว่าเป็นความลับห้ามแพร่งพรายแปะโชป่วยวางแผนมาแล้วเสนอให้เต็กป่วยเกียร่วมมือกันกำจัดเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยเพราะตอนนี้เฮ้งเสี่ยวเจี๊ยเป็นผู้นำของเจดีงวงช้างและได้รับการสนับสนุนจากจุงกัวซินแสถ้าปล่อยให้เติบโตจะเป็นปัญหาใหญ่ในภายหลังจึงให้เต็กป่วยเกียปล่อยข่าวว่าเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยคิดจะร่วมมือกับตึกหกขุนครึ่งจะทำให้ชาวยุทธและหอลมพิรุณโปยนั้นขัดเคืองและแปะโชยป่วยก็จะช่วยกระพือข่าวว่าเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยนั้นร่วมมือกับจูกัวซินแส ทำให้จูกัวซินแสที่เป็นฝ่ายราชการไม่กล้าออกตัวมากตอนนั้นเฮ้งเซียวเจี๊ยะก็จะถูกโดดเดี่ยวกำจัดได้ง่ายขึ้นเต็กป่วยเกียร์ตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ขอเวลาคิดดูก่อนแปะโชป่วยให้เวลาสามวันในการตัดสินใจแล้วพาสมุนกลับออกมาเบื้องนอกแปะโชป่วยมีนัดสำคัญอีกนัดแต่คนที่มารอแปะโชป่วยภายนอกนั้นไม่ใช่คนที่มันต้องการพบบนถนนผู้คนที่มารอกลับเป็นจูง่วยเหม็งแห่งกรมราชทัณฑ์ที่มาพร้อมกับคนติดตามสองคนที่ดูเหมือนว่าเป็นผู้หญิงแต่ถูกแปะโชป่วยนั้นมองออกว่าเป็นผู้ชายจูง่วยเหม็งมารอพบแปะโชป่วยก็เพื่อเจรจาทั้งขู่ทั้งปลอบและเจรจาว่าคล้ายกลัวว่าตำแหน่งของมันนั้นจะหลุดลอยไปและกงซุนจับยี่กับเจ้านายที่หนึ่งก็กดดันลงมายังไงก็อยากจะให้แปะโชป่วยนั้นช่วยดูแลให้หน่อยเพราะแปะโชป่วยเองก็เป็นบุตรบุญธรรมของมหาเสนาบดีชัวเกียหลังจากแยกกับแปะโชป่วยแล้วจูงวยเมงก็เอ่ยกับสมุนทั้งสองคนว่าแปะโชป่วยมาเหลาซาฮะแห่งนี้แม้ไม่ใช่โซมั่งจิมแต่ตนก็มีวิชามองปราณจึงมองเห็นว่าคนที่อยู่บนเหลาซาฮะนั้นมีพลังปราณที่โดดเด่นและร้ายกาจมากคาดว่าไม่ช้าเมืองหลวงจะต้องเกิดศึกใหญ่ระหว่างพยัคฆ์และมังกรแน่แปะโชป่วยเดินมายังตรอกกระเบื้องที่อยู่ใกล้กับเจดีย์งวงช้างคนในละแวกนั้นย่อมรู้จักเฮงเสี่ยวเจี๊ยดีและรู้จักแปะโชป่วยเช่นกันว่าทั้งสองนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับดินเฮงเสี่ยวเจี๊ยที่ไม่ถือตัวและคลุกคลีกับชาวบ้านชาวยุทธในละแวกนั้นเสมอต่างกับแปะโชป่วยที่แทบไม่เคยลงมาคลุกคลีกับคนระดับล่างแม้แต่น้อยวันนี้แปะโชป่วยจะมาต่อกระเบื้องเพื่ออะไรจะว่ามาซื้อของก็ออกจะประหลาดไปสักหน่อยแต่แปะโชป่วยมาซื้อของจริงๆมันเลือกซื้อของหลายอย่างและเมื่อพบเด็กทารกน่ารักก็ขออุ้มจากแม่เด็กจนเด็กนั้นเผลอฉี่รดมันมันก็ไม่โกรธเคืองแม่เด็กต้องมาขอโทษแต่พลันมีเด็กคนหนึ่งวิ่งตรงเข้ามาสั่งขี้มูกใส่แปะโชป่วยมีผู้คนจับเด็กน้อยไว้แปะโชป่วยก็ไม่โกรธชาวบ้านต้องช่วยอธิบายว่าบิดาของเด็กคนนี้เคยเป็นสมุนใต้บังคับบัญชาของแปะโชป่วยแต่กระทำผิดพลาดไปจึงถูกสั่งฆ่าและมารดาของมันยังถูกข่มขืนย่ำยีอีกด้วยเด็กคนนี้จึงเกลียดแปะโชป่วยแปะโชป่วยยื่นเงินให้เด็กไปเพื่อช่วยเหลือแต่เด็กกลับไม่รับแล้ววิ่งหนีไปแปะโชป่วยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันจะต้องกลับไปสอบสวนใหม่ชาวบ้านทั้งหมดเกิดความตื้นตันบทสนทนานี้อยู่ในร้านบะหมี่เมื่อกินเสร็จแปะโชป่วยก็ชมว่าบะหมี่นี้รสชาติดี ตบรางวัลแก่เฒ่าแก่มากมายจนชาวบ้านต้องคิดว่าแปะโชป่วยนั้นก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้คนล่ำลือกันว่าเย็นชาและอำมหิตพอแยกย้ายจากฝูงชนแล้วแปะโชป่วยก็สั่งให้เสี่ยงกอยีและอาวเอียงอีอีไปจัดการกับแม่และเด็กรวมถึงเด็กที่สั่งขี้มูกด้วยและเฒ่าแก่ร้านบะหมี่อีกคนแต่อย่าเพิ่งลงมือรอให้ครบหนึ่งเดือนก่อนโดยเฉพาะเด็กที่สั่งขี้มูกนั้นให้เอาตัวไปให้ยิ้มเล้ากับยิ้มอ้วงและทรมานให้มันตายภายในหนึ่งเดือนเสี่ยงกอยี่หัวเราะเบาๆเอ่ยว่าพวกเจดีงวงช้างนั้นที่จ้องมองดูอยู่ก็คงจะงงดูว่าพวกเรานั้นทำอะไรกันผู้ที่จ้องมองดูอยู่ก็คือถังฉิกบีอุ่นป้อและฉัวจุ้ยโตต่างสงสัยจริงๆว่าพวกแปะโชป่วยนั้นมาทำอะไรพลันมีผู้คนเจ็ดคนลักลอบเข้ามาถึงตัวของแปะโชป่วยแล้วลงมือจู่โจมคล้ายแปะโชป่วยนั้นจะได้รับบาดเจ็บด้วยคนของเจดีงวงช้างก็ร้องห้ามว่าไม่ให้ลงมือเอาเอียงอีอีสามารถจับคนที่โจมตีได้คนหนึ่งถามว่าเป็นใครใช้ให้มาทำร้ายแปะโชป่วยคนที่ถูกจับสารภาพว่าเป็นเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยแล้วเอาเอียงอีอีก็สังหารมันทั้งฉิกบีตะโกนห้ามก็ไม่ทันการแล้วนอกจากจู่โจมใส่แปะโชป่วยแล้วยังมีชาวบ้านที่ถูกลูกหลงด้วยบาดเจ็บล้มตายแปะโชป่วยก็ลำพึงว่าเฮงเสี่ยวเจี๊ยไม่น่ากระทำเกินเลยอำมหิตเกินไปแล้วแล้วเหล่านักฆ่าก็พากันมุดหลบหนีออกไปได้แปะโชป่วยยืนตะโกนด่าทอเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยร้องให้มาสู้กันซึ่งซึ่งหน้าอย่าได้อำมหิตทำร้ายผู้คนกลับมีเสียงตะโกนกลับมาว่าแปะโชป่วยนั้นเล่นละครอย่าตบตาผู้คนคนดีที่ไหนจะจับตัวคนเป็นตัวประกันเสียงที่ดังนี้มาจากรอบทิศบนฟ้าปรากฏร่างคนผู้หนึ่งกำลังบินโฉบคล้ายว่าวนำซ้ำยังหนีบร่างชายชรากับหญิงสาวไว้ข้างๆอีกด้วยชายชรานั้นก็คือเฮงลักเทียนบิดาของเฮงเสี่ยวเจียและหญิงสาวก็คือเฮงจี้เพียพี่สาวของเฮงเสี่ยวเจียนั่นเองทั้งสองเป็นไพ่ตายของแปะโชป่วยที่เตรียมไว้ข่มขู่เฮงเสี่ยวเจียฉะไหนถึงถูกช่วยออกมาได้แล้วแปะโชป่วยร้องให้ตามทั้งหมดติดตามไปจนถึงซอยตันเห็นคนผู้นั้นเคาะประตูแล้วมีคนมาเปิดให้ผ่านไปโดยดีไม่นานแปะโชป่วยก็เข้าไปเคาะประตูบ้านคนที่มาเปิดประตูเป็นชายหนุ่มสะพายกระบี่ที่ไร้ฝักที่เอวสวมเสื้อผ้าธรรมดาแปะโชป่วยเอ่ยว่ามีโจรสามคนเข้าไปในบ้านนี้ถ้าไม่มอบออกมาข้าจะฆ่าท่านซะชายหนุ่มเอ่ยว่าไม่มีนะมีแต่ญาติมาเยี่ยมสามคนเท่านั้นแปะโชป่วยถามว่ารู้ไหมว่าข้าเป็นใครเจ้าให้ที่พักโจรจะต้องถูกลงโทษแล้วเนี่ยห่อก็เดินเข้ามากระซิบข้างหูแปะโชป่วยว่าชายหนุ่มผู้นี้ก็คือแน่หวยแน่ เล่งขี้แปะโชปวยเผลอก้าวถอยหลังไปก้าวหนึ่งพอรวบรวมสติได้ก็ต่อว่าเป็นถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองกระทำผิดต้องได้รับโทษหนักแน่หวยก็โต้ว่าเป็นถึงคนของสำนักใหญ่ยังกล้ากล่าวเท็จต่อหน้าเจ้าหน้าที่คุกคามประชาชนกฎหมายไม่ละเว้นฟ้าดินไม่ปลดปล่อยและแปะโชปวยก็สั่งให้คนเข้าค้นทันทีแน่หวยชักกระบี่ยืนคุมเชิงอยู่ด้านหลังปรากฏร่างของรองหัวหน้าองครักษ์ซูบ่อฮี่เข้ามากับบ่อเชงเสียงอื้อไงแปะโชป่วยก็ยังหาว่าพวกมือปราบนั้นให้ที่ซ่อนแก่คนร้ายซูบ่อฮี่ต้องเอ่ยว่านี่เป็นบ้านของข้าแปะโชป่วยอึ้งไปพักหนึ่งบ่อเชงจึงถามว่าไหนว่าตามคนร้ายมาคนร้ายเป็นใครชื่ออะไรทำความผิดอะไรมาเจอคำถามนี้แปะโชป่วยจะตอบได้อย่างไรว่าคนที่ตนนั้นติดตามมาก็คือบิดาและพี่สาวของเฮ้งเสี่ยวเจียได้แต่ตอบว่าตนนั้นหลงกลแล้วซูบอชี่ร้องว่าแปะโชป่วยนั้นมีฉั่วเกียร์หนุนหลังอย่าทำอะไรให้มันกำเริบเสิบสารมากถ้ามีข้อผิดพลาดขึ้นจะกราบทูลต่อฮ่องเต้ทันทีแปะโชป่วยก็ไม่คิดจะค้นคฤหาสน์ของซูบอฮี่อีกต่อไปได้แต่พาคนสนิทกลับออกมามุ่งหน้าสู่ตรอกกระเบื้องเขตของกลุ่มเจดีย์งวงช้างต่อไปไม่รู้ว่านัดต่อไปของแปะโชป่วยนั้นจะไปพบผู้ใดครับเหล่าซือขอเล่ากับเกาทัณฑ์รันทดผลงานสุดยอดศาสตราวุธของอุนสุ่ยอันตอนที่สี่ต้องหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับเป็นอันว่าแปะโชป่วยนั้นเห็นว่าบิดาและพี่สาวของเฮงเสี่ยวเจียนั้นถูกช่วยไปแล้วนะครับและตนเองก็ไม่กล้าที่จะต่อกรกับรองหัวหน้าองครักษ์ซูบ่อฮี่จึงได้กลับออกมาแปะโชป่วยจะเดินทางไปไหนต่อมาติดตามกันในคราวหน้าในเหล่าซือขอเล่านะครับคราวนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ